เอามาดิ เอาไหลลงมานั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน ปล่อยมือดิปล่อยเหยียดขามาดิลูกลูกเหยียดขามาดิ ปล่อยมือดิปล่อยมือดิ ปล่อยมือเดี๋ยวหน้าคว่ำ <laughs> แค่ ไม่ตกหรอกลูก
ไม่เหมือนกันแหละ
น่ะไปขึ้นใหม่ปีนี้ใหม่ปีหน้าผาใหม่เลย ไหนปีหน้าผาใหม่เลยระวังหัวนะ อ๋อโอ้โหห้อยมา โอ้โหสุดยอด โอ้โหสุดยอด อือหืออือหือ น้องแนงน้องแนงน้องแนงจับด้วย จับดีๆจับดีๆมองราวบันได ไปไหนไปไหน เสิร์ฟไปไหนระวังลูกระวังตกลงมา คอนเสิร์ตไม่วิ่งตามกัน คอนเสิร์ตไม่วิ่ง คอนเสิร์ตไม่วิ่งกับพี่เขาโตแล้วอ่าเดินมาค่อยๆเดินค่อยๆเดินไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบค่อยๆเดินคอนเสิร์ตลูกจะรีบไปไหนเรา ระวังชนกัน เดินดีๆคอนเสิร์ต ระวังชนเพื่อนระวังชนเพื่อนคอนเสิร์ตหลบไปทางนู้นลูก ระวังหัวนะระวังหัวนะลูก ระวังหัวนะครับ ระวังหัวไปดิเดินจะลงมาทำไมเล่า สไลด์เหรอมันเป็นสไลเดอร์เหรอลูก ไปย้อนกลับไปนู้นพ่อไปรอทางนู้นไปเดินไป เดี๋ยวพ่อไปรอทางนู้นเร็วๆ มาพ่อไปรอทางนี้แล้วไปนู่นนะครับ ค่อยๆลงลูกค่อยๆลง ค่อยๆลงไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ โอเค very good คอนเสิร์ตไม่ต้องรีบ ระวังชนกันคอนเสิร์ต มาเสิร์ตมาลงนี้ลงมา เอาลงมา ลงมาก่อนเร็วแล้วบ๊ายบายทุกคนก่อน อ่ะทุกคนบ๊ายบายทุกคนก่อนเร็วบ๊ายบายทุกคนก่อน บ๊ายบาย